ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
แต่งอย่างนี้
ใช่ตอนลูกฉันเล็กๆอะนะ
แต่ก่อน
ย้อนไปไกลจังอะ
ฮะ
ก็คุณมีเยอะมากแบบนี้คิวบอก
ใช่ อันไหน
นี่
อันนี้อ่ะของเขาเยอะมากวันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะไปเรียน English มา
เจอหน้าคิวคิวมีขนม
I want to eat เอ้ย I want wait I want
ก็คิดมาเรื่อยๆแหละเนี่ย
ไปเลยนะคะ
ชมพูรหัสอะไรคะพี่จุ๋ม
วแหวนวแหวน113นะคะ
113
113
ราคาเท่าไหร่คะ
ราคา250 บาทนะจ๊ะ
สีน้ำตาลรหัสอะไรคะ
สีน้ำตาลนะคะ
วแหวน114
วแหวน114นะคะ
ค่ะ
วแหวน
หมดแล้วค่ะ
ฮะอะไร01นะอ๋อม01
รักตาย
ใช่ไอโฟน
อ๋อ
นับแล้ว
ไอโฟนหมดค่ะ เหลือแต่ไฟ
ใครจะเอานะวแหวน113นะสีชมพูน่ารักมาก
สายชาร์จกับไฟซีนะคะ มอน02นะคะ มอน02นะคะ ที่เหลือหมดค่ะ
ไทซี
สีน้ำตาลวแหวน114นะคะใครจะเอาเอาไปเลยน่ารักมากค่านิ่มด้วยนะจ๊ะ
อุ้ยอันนี้เท่าไหร่อ่ะ
งานฝากก็ดีด้วย
484เนี่ย
ต่อหรือว่า
เหลือใบเดียว
เหลือใบเดียวหลุดมาฉันบอกเลยว่าดีมาก ฉันพกไปด้วยแล้วใช้ดีมากกระเป๋า กระเป๋าใครจะเอาใช้ดีมาก ตรงนี้ก็ใส่ของได้นี่ก็ใส่ของใส่แบบพวกนู่นนี่นั่นได้เยอะมาก
แพทเดย์ใช่ไหม
งานดีนะบอกเขาบอก
อะไรนะ
484
เออ
อุ้ย
550
อะไร
550 บาท 550 บาทค่ะ วอแหวน
ไม่ได้ปิดเหรอ
484ค่ะ วอแหวน484 500 500เอ้ย
เหลือจะเชื่อ
590ใช่ไหม
เท่าไหร่รหัสอะไร
550ค่ะ
550 บาทค่ะ วอแหวน484 ใช้ดีมาก
อุ้ยอยากรัดบ้างค่ะพี่จุ่มเราขอบใส่แบบนี้
ข้องใจ
วอแหวน484ค่ะ วอแหวน484ค่ะ
อ่ะเราเอามาใช้ทำไม
อ้วนหรือผอมมันทำให้
วอแหวน484หมดแล้ว
มันอ้วนมันทำให้อ้วนขึ้นหรือว่าอะไร
อ้วน
แบบ
484หมด
ซื้อไหมอ่ะ
มา
มันไม่ได้มาตรฐาน
แล้วรู้ได้ไงไม่ได้มาตรฐาน
ใส่กระเป๋านี้ได้ไหม
อุ้ยเบลเอลเล็กจังอ่ะ
แต่กูกินเยอะมากเลยนะวันเนี้ยเท่าไหร่
อันนี้เท่าไหร่นะ
วอ
485
24 24 5.5
450
อยากได้แบบใหม่กาย
โอ้ย
แต่21
น่ารักเนาะ450
ขา
เอาขาตั้งไปเปล่า
ขาตั้งไม่ได้เอามาคุณหญิง ไม่ได้เอามาค่ะ
เท่าไหร่
450ค่ะ
450
ค่ะ อันนี้
450 ค่ะ วอแหวน485 ค่ะ
แม่ลี
วอแหวน485 ค่ะ วอแหวน485 กระเป๋าคารินค่ะ ได้ อยากได้รุ่นไหน พูด
ตอบ
เนี่ย
ไปยัง
เอาไปตื่นนั้นอันนั้น
โฟอิงอะเหมาะกับมึง
สะพายนั่นน่ะอยู่ไหน
อันไหน
ขวัญหมด
อันเล็ก
สะพายที่เรามีอยู่ที่มันเป็นสายอันใหม่ที่มันรูดได้อ่ะ
อ๋อ
หมดค่ะในตะกร้าหมด
อันนี้หมดแล้วใช่ไหม
อันนี้คือสาย
พี่จุ๋ม
แต่ช่างมันพี่จุ๋ม
พี่จุ๋ม
ตั้งไว้เลย
เอากระเป๋า
ไม่ มันไม่มีสี
กระเป๋าคาริน
เปล่า
ใช่
ต้องสีเงิน
กระเป๋าอะไรนะ
คาริน
นั่นเบอร์อะไร
รุ่นใหม่ๆเลย
มันจะมาอยู่แบบนี้ไม่ได้นะ เพราะว่าสีมันสวยมาก
เบอร์หนึ่ง
ฉันมีอยู่ไหนวะ
อีคิวฉีดยาเหรอ ทุกวันนี้ที่เจอกันเนี่ยใช้เงินไม่มากพอเหรอ
ไม่ต้องซื้อจบ
หมอมึงโดน Apple Watch ไปใช่ไหม เลยรู้สึกว่าแพงไม่ได้
อันนี้เหรอ
ต้องเสียด้วยกันเหรอพี่บุ๋มอันนี้เหรอ
อยากให้เห็นเออรุ่นนี้มา
นี่ค่ะรุ่นใหม่
รุ่นใหม่เธอมาเลย
ใบเดียว
อยากได้ลี
น่าจะเหลือใบเดียว
แต่กลัว
สีเดียวเหรอ
อันนี้เหลือใบเดียวเดี๋ยวดูให้น่ารักนะใบนี้
อันนี้เป็นตัวใหม่ใช่ไหม
ใช่ เป็นไร
อุ้ยตะคอกเลย เนี่ย แล้วเขาคิดว่าไม่ใช่แสดงแล้วนะ
เธอถ้าขยับอย่างนี้เนี่ยก็จูบนมแล้วน่ะ
โอ้
โอ้โห
เหลือใบเดียว
ใครมาเป็นห่วงตัว
เอาหน้ามาอยู่ตรงเนี้ยโอ๊ยโอ๊ยตกใจหมดเลย มีเด็กอยู่ตรงนี้อ่ะ
ตกใจเลย
ตกใจตกใจตกใจ
ตกใจเหรอ
ตกใจไหม
ตกใจทำไมแม่มึงก็เสียงดัง
เอา
แม่อุ้มเลยตกใจ
พี่ไม่ได้น่ารักอย่างนั้นนี่นา พี่ไม่ได้น่ารักนี่นาสรุป
ไม่ได้
เอาอีกไหม
น่ารักออกเนาะ
อันนี้
400อ่ะ
ไม่สวยพอ
รหัส400วอสี่เท่าไหร่
400
มันต้องสะพายแบบว่าเขา
มีอยู่สามใบนะพี่จุ๋ม
4,100ค่ะ รุ่นใหม่คารินค่ะ
มันต้องสะพายอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
น่ารักมาก
ได้
ต้องสีนี้
4,100ค่ะ
เฮ้ย
ราคาถูกละ
สีทองขาวเลย
พอดใครมันดูดเป็นนะวันก่อนมันหยิบพอดกูเนี่ย
4,100ค่ะ
เฮ้ยอันนี้อะไรรุ่นใหม่เหรอ
รุ่นใหม่
โอ้โหน่ารักจังอ่ะ
4,100 บาทค่ะ
อันนี้เหมาะคุณแม่ปะ
วอแหวน400 ค่ะ วอแหวน
ใส่ไว้ใส่
มีสามใบเนาะพี่จุ๋มเนาะ
มีใบเดียวเหลือใบเดียว
อ้าวทำไมมันเหลือสาม
400 มีอยู่รังนู้นรังนู้นอยู่รังนู้น
เอาเหรอ
วอแหวน400 ค่ะ
แล้วมึงรู้ป่ะเมื่อกี้ที่ผมลดเหลือเท่าไหร่3,500
ใช่เหรอ
สามใบ
ใช่
เราราคาตลาดเขาขายกัน4-5,000
ถูกกว่าคุณปะ
วอแหวน 400
ถูกกว่าทุน
มีสีดำด้วย
วอแหวน 400 ใครเอาผิดอ๋อมีสีดำด้วย
3,500ทุกคนไปดูราคาตลาดเลย
วอ399 สีดำวอ399
ถูกเหมือนบินไปเอง
ถูกกว่าบินไปเองด้วย
จริงๆบินไปเองเสียค่าตั๋ว
วอ399อ่ะ สีด
อุ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ
ำใช้ดีด้วย
ซื้อเหมาะกับมือ
ไม่เสียเงินแล้วเมื่อกี้
วอ399ค่ะ
ยังไม่ครบหมื่นเอาไปให้ครบไปให้สุด
4,100
แล้วเขาลองไหม
4,100 บาท
ว399อุ้ยคิว
ยังไม่ใช่ทองพี่เก่ง
พี่เก่งหวานอีกแล้ว
ไม่หวานจริง
หวานหวาน
พี่ลากเลย
เธอมันหวานเจี๊ยบ
พี่ลากเลยไม่ได้คิวต้องได้ใบนี้
น่ารักมากรุ่นใหม่เธอใคร
จริงน่ารัก
เอาเลย
ดิฉันพายไม่รอด
วอ 399มีกี่ใบคะ
ฮะ399
พี่บุ๋มสะพายแล้วรอด
สามใบ
ไหนอีเบลวะ
สามเนาะจริงๆต้องเขียนนะสามเนาะ
สาม อุ๊ยตายแล้ว
กูไม่ถูกกับยี่ห้อนี้
ขออนุญาตลากเลยนะ IQ พัทรยุทธ์มันใช่อ่ะ
ไม่โอนต้องบล็อกกันดิเพราะเขาไม่โอนอยู่แล้วต้องบล็อกคนเนี้ย
ฮะ
ไม่ต้องโทรไปด่าก่อนแล้วค่อยบอก
ส่ง message ให้ขวัญเขียนพิมพ์ประจานหน้าเพจ
เออ
ขวัญส่งมาเลยช่วงนี้ลมไม่ค่อยดี
เพราะส่วน
กูหาที่ระบายอารมณ์ส่งมาเลย
ไม่ เดี๋ยวใครไม่ออนพี่ส่งให้ก่อน
ส่งหน้าเฟซบุ๊กมาเลย
น่ารัก
น่ารักเนาะมันแบบใหม่จริง
ใครเอาพิมพ์ค่ะ ถ้าอันนี้จะเป็นวอลแหวน399ค่ะ ถ้าสีขาวจะเป็นวอลแหวน400ค่ะ
ราคา4,100ราคาแตะเพดาน
แม่จะเอารุ่นไหน
ราคาถูก
สปปลาวผมไม่ได้ส่งอ่ะ
ค่ะ
วางเลยจ้ะ
ตอนหก
ส่งมาที่ถุงแล้วก็เราก็คิดค่าส่งตามจริงส่ง DHL ไป
มันเหนื่อยอ่ะ
ยากเกิน
พี่เก่งไม่สะดวก
พี่เก่ง
พี่เก่ง
363
ตอนหรืออะไรลูก
พี่เก่งไม่สะดวก
415 4150
น่ารักเหรอเอาดิ
เอ้ยโคซี่วอ
วอ โคซี่ค่ะ
ถ้ากูตัว
อุ้ยนี่มันเจนนี่แบ็คพิงค์
ไม่เป็นไรกันอ่ะ
วออะไรนะ
หวานเจี๊ยบเหรอ
วอ393
ไม่ได้ใช้รุ่นนี้เหรอ
วอ
เอาใช้คอร์ส
อ๋อเหรอ
วอ393
เลิกคิวใส่แพมเพิร์สลูกเดียวไม่ได้ยังไงมึงดูของ
4,450ค่ะ หรือมีใบเดียวด้วยใบสุดท้าย
4,150ค่ะ
4,400
ไซส์ใหญ่เหรอ
4,400
4,150ค่ะ
อ๋อโอเค
แก้ราคาค่ะ
77อะเนาะ
วอ393ไอ้วอ363
สารมอง
วอสามอะไรนะ
วอ363
393
พูดผิด
ไม่ใช่ครับ
วอฉันน่ะพูดผิดวอ 363
งั้นขออนุญาตเอา393ออกเนาะ
แล้วพี่เก่งพิมพ์ให้เขาหน่อย
แล้วก็เป็นเดี๋ยวกันนะ เป็นวอ363เนาะ
ดึงให้เขาก่อน
วอชื่ออะไรอ่ะ
เสื้อกางเกงที่ใส่ขายไหมคะกบ
ขายแล้วค่ะ
ขายแล้วค่ะ
คิ้วมีคนถามหาคิ้ว
เมื่อกี้ราคาเท่าไหร่นะลูก
4150
4150พิมพ์มาใหม่เนาะ
กางเกงกบค่ะ
ไม่ห่วงเลย
เขียนคิ้วมาเพิ่มนะใครจะเอา
แต่ก็ไม่งงแงเนาะ
ที่หนูลดให้เท่าไหร่นะเขียนคิ้วเท่าไหร่นะ99ป่ะ ใช่ไหม
ฮะ
16กับ16กับ
363หมดคุณฝนบางรักได้
16กับ 16กับ17อ่ะ
คุณฝนบางรักอะไรฝนรักบางบอน
อ๋อเหรอ
เราไม่ได้ใกล้ด้วย
เปลี่ยนชื่อเขาไปหมดเลย
บางรักกับรักบางบอน
พี่ว่านี่หมดไหม
อ่ะเขียนคิ้วก่อน
ตัวใหญ่
พี่ปาลีหมดไหมคะพี่เก่ง
หมดไหมเก่งอันนี้
คิ้วหน่อยตัวใหญ่สีเหลือง
ตัวนี้สีเหลืองวันจันทร์สีเหลือง
ตาเหลือกไปปุ๊บ
ตัวนี้เป็นงานเกาหลีเนาะไซส์ใหญ่นะคะ เป็นงานปักพระอาทิตย์เนาะ
45 เซน
45 เซนตาแก้ว แล้วก็สูตรเติร์อุปกรณ์ครบ ที่ควรจะมีของ Care Bear เป็นงานเกาหลีแท้ ไม่ใช่งานสกรีนนะ งานปัก ราคา
วอล
1,590
1,500อุ้ยถูกจัง 1,590 ดูดิใหญ่กว่าตัวน้องอีก น้องขวบหนึ่งเห็นไหม วอแหวน 169 ค่ะ เหลือตัวสุดท้ายแล้ว วอแหวน 169 สีเหลืองพระอาทิตย์นะคะ ไซส์ 45เซนติเมตรตาแก้ว งานเกาหลีแท้ 100%เนาะจ๊ะ วอแหวน 169 ตัวใหญ่มาก ซื้อเป็นของขวัญวันเกิด ซื้อเก็บไว้ไปจับฉลากปลายปี ก็ว่ากันไป ซื้อเก็บไว้ได้
169หมด
โอเค หมดตัวสุดท้ายค่ะ น้องไปแล้ว น้องมีเจ้าของแล้ว
ใครถามหามาร์คลีจู
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ